ชิงแชมป์สโมสรโลกค่ำคืนวันนี้ครับห้ามพลาดเลยครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เลยแล้วกันครับกล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านเลยแล้วกันครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าสดชื่นยกตี้ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูเยอะนะครับทางด้านของเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เจอกับอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด รวมถึงครับโบตาโฟโกนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาสดชื่นไปสองเมนูผิดพลาดแค่เชลซีหูแหว่งไปข้างนะไม่เป็นไรหักลบกันแล้วครับเรายังอยู่ในพื้นที่สีเขียวครับยังไงฝากพี่ๆสายนักลงทุนครับกดติดตามหน้าช่องก่อนเลยแล้วกันครับเพื่อไม่พลาดสำหรับเมนูหลักในทุกค่ำคืนครับส่วนวันนี้นะครับโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลครับที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลีกนะครับไชน่าซุปเปอร์ลีกช่วงเย็นละกันพี่ๆท่านไหนที่อยากได้นะครับแพ็กเกจสามนะครับช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะจะอยู่ในภัตตาคารปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์แล้วกันนะครับสกิดกันเข้ามานะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับกับชิงแชมป์สโมสรโลกเราไปที่คู่แรกกันก่อน นะครับเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านของ เป แอส เช ครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่จะพบกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็ถือว่าทั้งคู่ครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับทางด้านของ เป แอส เช จบอันดับที่หนึ่งของกรุ๊ป บี ครับจากการชนะสองแพ้หนึ่งเก็บไปหกคะแนนส่วนอินเตอร์ไมอามี่นะครับทางด้านของเลโอเนลเมสซี่นะครับก็พาอินเตอร์ไมอามี่นะครับคว้าห้าคะแนนนะครับก็ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยยังไร้พ่ายนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอไหนเสมอกันไปสองนะครับส่วนเกมล่าสุดครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอัดทางด้านของซีแอตเทิลซาวเดอร์ไปถึงสองประตูศูนย์ส่วนฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ครับพวกเขานะครับยันพันไมลัดมาได้แบบสุดมันสองประตูสองนะวันนี้นะในเรื่องของศักยภาพนะครับวันนี้นะครับทางด้านของเป แอส เช ได้เปรียบแบบทุกประตูเลยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนะวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งแต่อย่าลืมนะครับว่าอินเตอร์ไมอามี่นะครับไม่ใช่คู่แข่งที่พวกเขาจะต้องประมาทเลยผมบอกเลยครับว่าวันนี้ถ้าพวกพวกเขาประมาทเรียวเนลเมสซี่หลุยส์ซัวเรสเซโกบุสเกตนะครับพวกนี้ครับมีประสบการณ์นะครับในเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกมาแล้วส่วน เป แอส เช นักเตะอ่านักเตะ gen ใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าประสบการณ์นะครับยังไม่เท่ากับนะเรียวเนลเมสซี่แล้วก็บุสเกตแล้วก็หลุยส์ซัวเรสแต่ก็เก๋ากว่าแค่นั้นเองผมมองว่าวันนี้เนี่ยนะทางด้านของหน้าเสือละกันที่หยิบยกมาค่อนข้างแรง นะครับมีการปรับขยับไหลลงด้วยแต่ผมจะให้เงื่อนไขอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่ได้บอกว่าให้พี่ๆมาติดตามอินเตอร์ไมอามี่แต่อยากบอกพี่ๆแล้วกันครับสายนักลงทุนให้อยู่ห่างๆนะครับ เป แอส เช ไว้ครับและผมขอวัดใจเมนูแรกสวนกระแสครับอินเตอร์ไมอามี่ครับค่ำคืนวันนี้ตลอด เก้าสิบ นาทีครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับเรียวเนลเมสซี่เซโกบูตเกตและก็หลุยส์ซัวเรสนะครับน่าจะกำชับน้องๆครับและก็อุดเกมลุกของนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ครับและก็คู่นี้เนี่ยวัดใจครับสำหรับการทำประตูเยอะ high score แน่นอนส่วนในด้านของนะครับคู่ต่อมานะครับก็เถิบไปที่เวลาตีสามตรงอันนี้ง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันครับฟลาเมงโกยอดทีมจากบราซิลมามืดครับอันดับที่หนึ่งของกรุ๊ป D ครับจะพบกับอันดับที่สองของกรุ๊ป C อย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับยอดทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน นะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยนะฟลาเมงโก้นะใช้นักเตะค่อนข้างนะครับโอ้โหเปลืองเลยนะผมใช้บอกเลยใช้ศักยภาพทีมไม่มีการ rotation นักเตะนะส่วนบาเยิร์นเนี่ยได้พักนักเตะมาเต็มๆเลยผมเชื่อว่าวันนี้นะบาเยิร์นมิวนิกถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะแพ้เบนฟิก้ามา อาจจะเป็นการตั้งใจก็ได้ที่มาเจอกับฟลาเมงโก้นะผมเชื่อว่าวันนี้แล้วกันครับสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนไมเคิลโอลิเซ่นะครับทางด้านยามามูเซล่านะครับทางด้านของวิลลิสโคแมนทางด้านของโจชัวคิมมิกกอเลสกาวันนี้ครับความลงตัวของระบบของแวซองกอมมานีนะครับเน้นเกมรุกอยู่แล้ว และสิ่งหนึ่งเลยครับที่บาเยิร์นเนี่ยนะผมเห็นนะครับในรายการนี้เนี่ยเขาให้เกียรติคู่แข่ง เขาจะไม่มีอ่อยครับเขาจะเล่นแบบเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ครับทางด้านฟลาเมงโกถ้าอุดเกมรุกของบาเยิร์นมิวนิกไม่ได้ มันมาจากทุกทิศทุกทางอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะสามารถน็อกเอาท์ครับทางด้านฟลาเมงโกและผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายไปได้ครับยังไงเมนูที่ สอง วัดใจเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับจะไม่ทำให้พี่สายนักลงทุนผิดหวังอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือ สอง เมนูหลักประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับสายนักลงทุนทุกท่าน ส่วนใครอยากเข้ามา enjoy กันอย่าลืมครับอัลบั้มชุดอิ่มเร็วแล้วกัน จะเจอกันในภัตตาคารนะครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับเข้ามา enjoy กันครับผมการันตีในเรื่องความมั่นคงและปลอดภัย มีอะไรผมรับผิดชอบให้ยังไงก็ขอให้คืนนี้ครับมีความสุขนะครับทุกๆท่านเลยนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ